เรามีนรกในความหมายอย่างนั้นแล้วก็ที่นี่และเดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องรอแต่ตายแล้วนะ แล้วเราไม่ต้องลงไปใต้ใต้โลกใต้บาดาลอะไร นี่เลยเป็นนรกสองชนิด ด้วยกันเป็นคู่กันขึ้นมา อ้าวทีนี้พูดถึงเรื่องสวรรค์ทันที ตามแบบที่เขาเชื่อกันอยู่ในอินเดียแล้วก็มาเขียนเป็นรูปภาพไตรภูมิพระร่วงเหมือนกัน คุณไปไปแสวงหาดูภาพไตรภูมิพระร่วงนี่จะพบอย่างนี้มากมายละเอียดหรือที่จะมาพูด มันก็เรื่องสวรรค์ ขึ้นไปเป็นชั้นจาตุมมหาราช เป็นชั้น ดาวดึงส์ ดุสิตยามาอะไรหกชั้นนะ ชั้นสุดยอดเรียกว่าปรินิมมิตะ วัสวัตตี นี่สวรรค์ชั้นกามาวจร ลองจำคำสามคำนี้ไว้บ้างเนี่ยมีประโยชน์กามาวจรรูปาวจรอรูปาวจร จะดูมันเป็นศัพท์ในวัดครึคระอยู่มากแต่คุณลองจำไว้มันจะมีประโยชน์ คือเขา จัดระดับความสุขไว้เป็นสามชั้นนะ กามาวจรนะมันสุขด้วยกามตรงเรื่องกาม เรื่องกามเต็มเปี่ยมอัดเต็มไปหมดด้วยกามนี่เรียกว่าสุขกามาวจร แค่สูงขึ้นไปจากนั้นก็สุขรูปาวจร รูปธรรมบริสุทธิ์ รูปธรรมบริสุทธิ์คือไม่เกี่ยวกับกามนะ มาเป็นปัจจัยของความสุข หรือว่าจะทำให้เกิดเป็นสมาธิเพราะรูปธรรมกับความสุขนี้ก็ยังเรียกว่ารูปาวจร อย่าไปเกี่ยวกับกามกันแล้วกันเกี่ยวกับสิ่งที่มีรูปอันบริสุทธิ์ ทีนี้ก็ยังต่ำไป สูงกว่านั้น ให้มันละเอียดประณีตกว่านั้นก็เลยเป็นอรูป คือไม่ต้องมีรูป เรียกว่าอรูปาวจร ถ้าผมจะเทียบ เป็นตัวอย่างนะอุปมาก็ได้ว่า ไอ้กามาวจรคือกามเพศเนี่ยเรื่องเพศเนี่ยกามาวจร มีความสุขไปแบบหนึ่ง คนเขาก็ลุ่มหลงกันมากกว่าพวกไหน นี่บางคนมันไม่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 บูชากามมันไปบูชาทรัพย์สมบัติรูปธรรมอันไม่เกี่ยวกับกาม เป็นสิ่งของที่ไม่เกี่ยวกับกาม มันไม่ที่สุดแต่การเล่นหัวอะไรก็ต่างๆก็ยังได้ นี่เขาเรียกความสุขที่ค่อยสะอาดขึ้นมาหน่อย ทีนี้ถ้าความสุขสูงขึ้นไปอีกไม่มีรูปมันก็เป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเกียรติยศชื่อเสียงบุญกุศลอะไรก็ได้ ก็มีความสุขสูงขึ้นไปอีกแบบหนึ่ง พอจะสงเคราะห์ในพวกอรูปาวจร อย่าเห็นเป็นคำคือคระเพราะมันมีหลักดี แสดงจิตใจของมนุษย์ว่ามีอยู่สามระดับดังนี้ บางทีตัวคุณเองนี่แหละ ไม่ต้องใครอื่นที่ไหน ในบางขณะคุณก็บ้ากาม ในบางขณะคุณก็บ้าวัตถุล้วนๆไม่เกี่ยวกับกาม ในบางขณะคุณก็บ้าไอ้สิ่งที่เป็นนามธรรมไม่ไม่มีรูป เช่นเกียรติยศชื่อเสียงอะไรอย่างนี้เป็นต้น คนคนเดียวกันน่ะมัน มีความเปลี่ยนแปลงได้ถึงสามอย่างอย่างนี้ เมื่อเรากล่าวโดยภาษาธรรม ถ้าเป็นภาษาคนอย่างที่มีมาแต่การก่อนหรือไม่เป็นหลักอยู่อย่างนี้ เขาจัดเป็นสวรรค์เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น เป็นชั้นชั้นเหมือน เหมือนกับบ้านเรือนนั่น ชั้นหกชั้นนี่ทีแรกนี่เป็นกามาวจร อีกสิบหกชั้นเป็นพวกรูปาวจร อีก สี่ชั้นเป็นอรูปาวจรคือเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลย ทีนี้เดี๋ยวนี้เรามาชี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ในจิตใจของคนบางเวลามีสภาพอย่างนี้ จัดเป็นกี่ชนิดก็ได้ บางเวลาอยู่ในสภาพอย่างนี้คือสูงไปกว่าบางเวลาสูงไปกว่าจะเป็นกี่ชั้นก็ได้ นี่การจัดชั้นสวรรค์ โดยภาษาคนมันก็อย่างหนึ่งโดยภาษาธรรม มันก็อีกอย่างหนึ่ง